สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหุ้นดาวโจนส์จากดาวโจนส์รอบปกติแนวทางค่ำคืนของวันที่ 24 เนาะ สำหรับดาวโจนส์คืนนี้เนาะจ้า วันที่ 24 เดือน 7 เดือนกรกฎาคมจะ 2568 จ้า เอาก่อนสิไปรับชมแนวทางหุ้นดาวโจนส์มื้อนี้เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันที่ 23 กันก่อนจะสำหรับแนวทางของเฮามาตามสูตรหรือบ่อันนี้ สรุปผลย้อนหลังกันก่อนเนาะให้ตัวใดไปแน่ก็เพื่อจะได้เข้าใจกันเนาะจ้าต้องสรุปผลย้อนหลังก่อนจ้า สำหรับดาวโจนส์วันที่ 23 จะเลขเด่นแนวทางให้เด่น 0 กับ 7 จ้า สำหรับ 70 ตัวเก่าของวันที่ 22 เลยเนาะคู่กันมาเลย วันที่ 22 ได้ 0 กับ 7 มื้อนี้วันที่ 23 ยังได้เด่น 0 กับ 7สำหรับผลจากบนนี่มา 244พลาดไป ของเฮามีเบิร์นเลขเด่น 00 กับ 77 เข้ามา 44 เนาะสำหรับ 44 โอ้ 44 นี่เป็นเบิร์นเลขเด่นของวันที่ 22 เนาะเบิ่งมาย้อนหลังเด้อจ้ะ เต็มๆเลย 44สำหรับ 2 ตัวล่างจ้ะ37สำหรับ 37 เข่า 73 เน้นพิษตัวเนาะเน้น 78 กับ 79 มา 37 จ้า บอกเป็นอย่างถือว่าปัง เด่น 7 วิ่งลูก 7 ของเฮามาจ้า 7 ยังอยู่ ยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามราคาเนาะสำหรับแนวทางดาวโจนส์ของเฮาวันที่ 23จะแนวทางของเฮามา 2 ตัวหลัง วันที่ 24 มื้อนี้รุ่นต่อจ้า แนวทางถ้ามาตามสูตรก็มาแทบทุกๆแนวทางเวลาจับทางยากก็ยากทุกๆแนวทางเนอะแนวทางของแอดจอยบ่คือผู้อื่นเด้อแต่เวลา บางเทื่อบางครั้งถ้าเกิดว่าเลขแต่ละแนวทางเลขท้าเลขเด่นมาจับคู่ยากจับคู่บ่มาก็คือบ่มาแทบทุกๆแนวทางที่จับทางยากทุกๆแนวทางแต่ถามมาตามสูตรก็คือ จับเด่นได้ตัวประกบคู่ได้ก็คือสิไปได้ทุกๆแนวทาง บ่คือผู้ใดเวลา จับคู่บ่มากับบ่มาแทบแบบแทบสิไปถูกแนวทางถูกหวยถูกหุ้นเลย เวลามากก็มาคักมาแน่เอาก่อนสิไปรับชมมื้อนี้ก็ฝากด้วยล่ะค่ะเนาะสำหรับพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมใหม่ๆเนาะจะอย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนาะจะเพื่อ สิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า สำหรับแนวทางที่ลงให้มีหลายแนวทางจะหุ้นนิเคอีหุ้นฮั่งเซ็งหุ้นดาวโจนส์ฮานอยลาวพัฒนารัฐบาลไทยก็ มีให้เส้นเดียวกันเนาะจ้าบ่อยากพลาดแนวทางที่ลงให้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้รอเนาะแนวทางของไอ้จอยรับชมได้ผ่าน ทางนี้ทางเดียวจาก YouTube จ้ะโดยตรงเลยบ่มีกลุ่มบ่มีไลน์ใดๆทั้งสิ้นจ้ะถ้าสนใจแนวทางก็คือรับชมผ่าน YouTube ได้โดยตรงเนาะสองทางเดียวจ้ะ สำหรับมื้อนี้ดาวโจนส์ของเฮาเลขเด่นให้เด่น 2 กับ 6 จ้ะ 2266 คือเบิ้ลเลขเด่น จับคู่เด่น 2 2 25 26 27 29 20 20 อยู่มุมสุดท้าย สำหรับเด่น 6 จ้า 67 68 69 60 61 สำหรับโตเน้นจ้า ดาวโจนส์มื้อนี้ขอเน้นไป 68 กับ 61 ละกัน สำหรับเด่น 2 ขอเน้นไป 29 กับ 20 ละกันจ้า เบิ้ลเลขเด่น 2266 มื้อนี้ 6 โซน จาก 6 สิมาตามสูตรหรือบ่ อันนี้กะรอลุ้นเนาะ เด่นวิ่งรูด 2 ตัว 6 กับ 2 ขึ้นอยู่กับความมักความชอบ มันจะเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้ จากก่อนสินำไปเป็นแนวทางกับวิเคราะห์เปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะ มีตัวมักคอยตามเนาะจ้ะ บ่มีตัวมักอันนี้ก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เช่นเดียวกันเนาะจ้ะ มื้อนี้ค่อยมาปังๆ เด้งๆ เต็มๆ บนล่างละกันจ้า เอา ขอให้โชคๆ มั่นๆ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ กันทุกคนทุกท่านจ้ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้า